ต้อนรับสู่เกม Jelly Master Mukbang ASMR ค่ะ อ่าฮะ แป๊บหนึ่ง เสียงดังไปนะ นี่คือตัวจูบูของเราใช่ไหม แป๊บหนึ่งก่อนที่จะไป Start Live พี่ขอเช็คดูก่อนว่ามีของตกแต่งอะไรบ้าง เฮ้ยน่ารักอ่ะ เออน่ารักพอสมควรเลย อันนี้น่ารักยังว้ากระต่ายน่ารักยัง อันนี้ก็น่ารักอ่ะ โอ้น่ารัก โอ้หมวยน้อยน่ารัก น่ารักยังน้องแงวอะไรวะเนี่ย นั่นน่ะโฆษณาอีกแล้ว พี่เจอเกมที่มันมีโฆษณาอย่างนี้อีกแล้วเหรอ โคตรน่าเบื่อเลยอ่ะ เมื่อวานก็เพิ่งบ่นไปนะ ว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ ก็ยังจะมีอีก อ๋อไม่ใช่ พี่ไปขอ voucher เขาอะสิ ในที่สุดพี่ก็ได้น้องแงวมาใส่ <laughs> พี่ไปขอ voucher เขาอะไปกดขอ voucher นี่เอง อุ้ยน้องกระตุยน่ารักยัง 3,000 อุ้ยตายแฮมสเตอร์น่ารักว่ะ อุ้ยตายตายน่ารักยัง ทำไมมันน่ารักขนาดนี้แล้ว โอเค โอ้ยไม่มีตังค์เลยอ่ะ รอไปก่อนละกันนะ โต๊ะ เอ้ยเอ้ยน่ากินจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนแป๊บนึง คือพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันคือการขอ voucher เลยใช่ไหม มันไม่มีการให้เราแบบว่า แค่แบบขอดูหน่อยว่า pattern มันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยใช่ไหม คือจะต้องแบบบังคับไอ้มอลลี่มึงกดมาแล้ว นั่นเลยนะมึงดูโฆษณาไปซะนั่งโง่ๆก็ดูโฆษณาอุดหนุนตูซะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เวรแท้ๆ พี่จะบอกว่าเกมนี้มันติดอันดับด้วยนะ ใน Android Google Play อยู่ในอันดับ ประมาณ10กว่าๆนี่แหละ โอเค อ่ะ เราไปดูช็อปกัน51 บาท รีมูฟ 34 บาทอ่ะ34 บาทก็เอาเหรอ โอเค ไป start live กันค่ะ Make jelly อะไรวะ Viewer request เมื่อกี้เขาบอกเอาอันนี้ใช่ไหม หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่มีอ่ะ จานสี ไหนว่าจานแบน เอาอันนี้แหละ ให้ voucher หรือไม่ให้ก็เรื่องของเองอ่ะ เอากล้วยใส่ลงไป ไม่กดแล้วไม่ได้เลยอะ โอเค <laughs> ชิบชืบ ชืบชิบชืบ นั่นทำให้เย็น คือเราไม่มีตู้เย็นใช่ไหม <laughs> ความจนเป็นอุปสรรค เดี๋ยวก่อน โอเค500ได้500เว้ย ใช้500มาทำทุน perfect เดี๋ยว คุณตายน่ารักพวงกุญแจรุ่นใหม่ล่าสุด Sanrio Shortcake Design Series วางขาย 27 พฤศจิกายน เอ้ย มันเอามาตกเราว่ะ เฮ้ย น้องไมเมน่ารักว่ะ 27 พฤศจิกา อ้าว ก็เอาวางขายไปแล้วนี่ เออ แต่สีมันไม่ใช่สีชมพูพี่คงอดอะ พี่ไม่ได้รับการสปอนเซอร์ถ้ามันไม่ใช่สีชมพูเศร้าจัดๆ กิน นี่ กินจานละคำ <laughs> เงอ ใช้ได้อยู่อ่ะ พี่มอลลี่ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ผู้ติดตามพี่มอลลี่ 900 กว่าคนแล้วนะ จากเกมที่พี่เล่นมานะคะ ในช่วงระยะเวลา 1 ปี เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอะขอบคุณมากค่ะ ป้าบเขาให้ 990เหรอ จะขอพี่แมทกับโอนิเลยังไงอะ แล้วก็พี่เบง มันไม่ใช่สีชมพูอะอยากได้จัง เป็น shortcake อะเป็นแบบสีครีมครีมอะคงไม่ได้แน่เลยอะ เคลม โอเค มีอะไรพี่มอลลี่เล่นอีก Go now ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ Tap to open ว้าว มันก็เหมือนเกมที่พี่ลงเลยอะ หลังหูลู่ แบบทำจนไม่รู้จะทำยังไง โอ้ยตอนนี้น่ารักน่ากินยุง อันนี้น่าสนใจ นมสตรอเบอรี่ อันนี้น่ารัก ใส่ตะกร้าไปก่อน แต่ไม่มีตังค์หรอก อุ้ยน่ากินว่ะ ทำไมพี่อายุแค่ cheese ball พี่ก็มีนะ ตอนนี้ในห้องพี่มี cheese ball กระปุกเบ้อเร่อเลย ทำไมตอนนี้แบบ <coughs> พี่อายุแค่30 ปลายๆกำลังจะ40ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่เบื่ออาหาร เริ่มเบื่ออะไรอย่าง เป็นเพราะเราแก่เหรอหรืออะไร โอเค นี่คือช็อปซูเปอร์มาร์เก็ต login พี่รู้สึกว่าพี่เบื่ออาหารหน่อยๆอ่ะ เป็นเพราะว่าพี่ยังไม่เจออะไรที่มันอร่อยถูกใจ
I'm a cute, cuddly capybara.
โอเคสาว
My enemy is a two-headed hellhound. I gotta find tech and op weapon to fight it.
พี่ฝากไว้ตรงนี้ละกัน โฆษณาเยอะอีกแล้ว
Who can resist a bundle of grassland weeds?
เอาไปลองดูนะ ไปลองเล่นดู